สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีธนูนะ มาดูซิว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูกันบ้างนะคะ ใกล้จะสิ้นเดือน แล้ว ชาวราศีธนูข่าวดีอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานของชาวราศีราศีธนูเป็นยังไงคะ The Star โห การเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นฟื้นฟูความสุขแสงสว่างเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ชาวราศีธนู นี่คือ energy ของคุณ คุณเป็น healer คุณเป็นความสำเร็จของตัวคุณเอง คุณเป็นแสงสว่างของตัวคุณเอง คุณกำลังเกิดเปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตไปสู่ความสำเร็จรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ สิ่งอะไรที่มันมันเกิดขึ้นไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไม่ดีอะไรก็ตามนะคะ มันผ่านพ้นมาแล้ว เกิดจุดเปลี่ยนที่ชีวิตของคุณจะเกิดความสุขใน intuition ของคุณ ความสุขในจิตวิญญาณของคุณ เพราะฉะนั้นเชื่อในสิ่งที่คุณกำลังเป็น สิ่งที่คุณกำลังมีข้างในในจิตวิญญาณของคุณ จิตวิญญาณของคุณมีการเติบโตนะคะ และก็ต้องการการฟื้นฟู แล้วก็ความสำเร็จไปสู่อีกขั้นหนึ่งของชีวิตชาวราศีธนูสวยงามมากตัดสินใจเดินทางเปลี่ยนแปลง โยกย้าย movement ในชีวิตของคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงความสำเร็จในชีวิตไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เลย เชื่อในสัญชาตญาณที่คุณมี ทำสิ่งใดที่ทำให้คุณมีความสุข ออกไปตามหาความฝัน ออกไปตามหาแสงสว่างของคุณนะคะ The Star คุณเป็นดวงดาวที่มีแสงสว่างที่ที่สะท้อนในตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้เห็นแสงสว่างเส้นทางที่คุณกำลังเดินไปสู่ความสำเร็จคุณด้วย เชื่อมั่นใน intuition ของคุณ มั่นใจในตัวเอง สวยงามมากๆนะคะ เป็นความ คือเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้เริ่มต้นเปลี่ยนแปลง เป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ เหมือนเป็นการขยับบางสิ่งในชีวิต เป็นการเริ่มบางอย่างในชีวิต เป็นการ อ่า โฟลว์บางอย่างอะไรในชีวิตด้วย สวยงามมากๆนะคะแล้วก็มีเหมือนสัญญาณบางอย่าง เป็นสัญญาณของพลังบางอย่าง higher self ของคุณ หรือว่าบางสิ่งในตัวตนคุณบอกให้คุณได้เหมือนให้คุณได้ชุ่มชื้นใจ ให้คุณได้มีความสุข ให้คุณได้มีพลังงานดีๆเกิดขึ้น หรือว่าให้คุณได้ตัดสินใจในสิ่งสิ่งนั้น เหมือนมีสายสัญญาณบางอย่าง ทำให้คุณรู้สึกว่า อ๋อ มันต้องเป็นอย่างนี้ อ๋อ มันต้องแบบนี้ แบบนี้ มันรู้สึกมันเป็นแสงสว่าง นะคะ มันเหมือนกับเป็นอะไรสะท้อนใหม่ ทำให้คุณได้คิดทำให้คุณได้ตัดสินใจ เออ ใช่ ต้องแบบนี้ ต้องแบบนั้น อะไรแบบนี้ค่ะ นั่นคือสัญญาณบางอย่างจาก higher self ของคุณที่สะท้อน การเดินทางการตัดสินใจให้กับคุณ ชาวราศีธนู สวยงามมาก คุณสง่างามมากๆเลยนะคะ นี่คือสัญญาณ The Stars คือความสง่างามดวงดาว ความออร่าเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ความมีเสน่ห์ความออร่าดวงดาวที่เป็นแสงสว่างในตัวเอง ทอแสงสว่างให้บุคคลรอบข้าง ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว ชาวราศีธนู สวยงามมาก The Death อืม คุณได้ Major Arcana ขึ้นมาสองใบเลยนะ เพราะฉะนั้นนี่คือ The Death คุณกำลังได้ ได้เริ่มต้นกับสิ่งที่ ที่คุณค้นหาจริงๆ คุณต้องสู้นะ Death มันเป็น Death and Rebirth การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่าง ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า เพื่อหนทางที่ดีกว่าในชีวิต ตระหนัก เมื่อเรารู้ เราเข้าใจ เราตระหนักมัน เราเข้าใจ เรายอมรับมัน เราเดินหน้าต่อ เรายังมีลมหายใจ เรายังมีชีวิตที่เราจะต้องสู้ขึ้นมาให้ได้ คุณกำลังได้กลับบ้านของคุณ คุณกำลังได้ ได้มีชีวิตใหม่ แม้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น แม้ว่าคุณจะอยู่กับอุปสรรคอะไร คุณสู้ไม่ถอย ความสำเร็จนั้นอยู่ไม่ไกล คุณเดินมาไกลมากๆแล้ว คุณเดี๋ยว คุณอยู่หนทางระหว่าง ความสำเร็จ และก็การเปลี่ยนแปลง อย่างที่บอกค่ะ มันถึงจุดเปลี่ยนจุดเริ่มต้นที่จะฟื้นฟูอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน ที่มันนานมากแล้ว บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Six of Wands หกไม้เท้า บอกแล้วว่ากำลังจะฟื้นฟูความสำเร็จเกิดขึ้นที่คุณ เหมือนกับว่าจุด จุดนี้เป็นจุดของการเปลี่ยนดวงดาวในชีวิตของคุณที่ไปสู่ความการรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากๆนะคะ อะไรที่รู้สึกว่ามันรอคอยมาอย่างนานมากๆแล้ว มันพยายามมาสุดๆแล้วว่ามันกำลังจะเกิดผลลัพธ์ความสำเร็จเกิดขึ้นนี่คือสัญญาณของชัยชนะ ตำแหน่งหน้าที่การงาน งานใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าคุณพยายามมาหลายปีมากๆ อดทน กัดฟันสู้ ล้มลุกคลุกคลานนะคะ แข่งขันกับตัวเอง แข่งขันกับสิ่งหลายสิ่งหลายอย่าง ความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแล้ว นี่คือชัยชนะ จงภาคภูมิใจในตัวตนคุณ ภาคภูมิใจกับความสง่างาม เอกลักษณ์ของคุณ ความสามารถของคุณ จงภาคภูมิใจ จงให้เกียรติตัวเอง จงเคารพตัวคุณเอง จงภักดีในตัวคุณเอง ภักดีกับหัวใจของคุณ บอกเลย คุณกำลังได้ได้รับชัยชนะในทุกเรื่อง ความรัก การงาน แล้วก็การเงินที่จะตามมา ผู้คนบริวารนะคะ ที่ ที่คุณจะได้พบเจอสิ่งดีๆ ที่คุณจะได้พอเจอแล้ว พอได้รับแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่แบบเป็นสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ในสิ่งต่อไปนะคะ สวยงามมาก Knight of Pentacles ใจเย็นๆ ขั้นตอน step ต่อไปนี้คือคุณกำลังก้าวไปสู่ความมั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้น การพยายามนะคะ งานแล้วใช่ไหม งานมาแล้วเงินก็ต้องมา เงินเกิดการสะสม เกิดการประหยัดมัธยัสถ์เกิดการทำแล้วทำอีก ซ้ำๆเดิมๆจนกลายเป็นความมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คุณกำลังเจออยู่ต่อไปนี้ มันคือความสำเร็จที่ได้มาจาก จากการที่สะสมในทุกๆวัน สะสมความสุขในทุกวัน สะสมการเงินทุกวัน เก็บหอมรอมริบนะคะนำเงินไปต่อยอดอื่นๆ จนเกิดความมั่งคั่ง จนเกิดการได้จับเงินก้อนความมั่งคั่งในอนาคตก้อนใหญ่สิ่งของอะไรที่มันเป็นทรัพย์สินของคุณจริงๆ Nine of Pentacles มันคือ ดื่มด่ำความสุขของคุณในวันนี้ ฟื้นฟูชีวิตของคุณในทุกๆวัน ว้าว The Sun แล้วคุณจะ คือมันจะเกิดความสดใสการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ ความสนุกสนานความรื่นเริงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชีวิตใหม่ความสดใสซาบซ่าเลยนะคะ แล้วก็ความดื่มด่ำกับความสำเร็จ สำเร็จมากๆ เฉลิมฉลอง ความสุข The Sun แสงสว่างในชีวิต ช่องทางแสงสว่าง เข้ามาหาคุณเซอร์ไพรส์เข้ามาหาคุณ โอกาสงาน โอกาสเงิน โอกาสทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเข้ามา คือมันเป็นช่วงเวลาในการเปิด เพราะอะไร The Death เกิดขึ้น The Sun เกิดขึ้น ชาวราศีธนู คุณได้ไพ่ major ใหญ่ของ Arcana สามใบ นี่คือ The Star The Death และ The Sun เซอร์ไพรส์มาก อะไรที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้ว สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณแล้ว คุณหนีไม่พ้น Nine of Cups คุณหนีไม่พ้นจริงๆ เดินตามหัวใจของคุณ เดินตามในสิ่งที่คุณรอ จงมีพลังในตัวเอง จงสู้กับตัวเอง จงไขว่คว้าความฝัน ผลักพลังใจของคุณขึ้นมาให้ได้ ไม่ว่าคุณจะอายุวัยไหนก็ตาม ใจสำคัญ พลังข้างในสำคัญ เพราะว่ามันทำให้เราอยากที่จะกระตือรือร้น อยากที่จะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ อยากที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน Nine of Pentacles แล้วก็ Nine of Cups สวยงามมาก คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังได้เจอรักความรักเข้ามาอยู่ๆคุณได้เจอเนื้อคู่ เนื้อคู่ของคุณที่เกิดขึ้นตรงนี้ดุจดังฮีโร่ดุจดัง อ่า โอ้โห คือแบบมีเสน่ห์มาก friendly มีเสน่ห์ ดูเท่ ดู smart เป็นเจ้าคนนายคน เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นต่างชาติ เป็นคนที่มีความสำเร็จในชีวิตเข้ามา ทำให้คุณช็อกเซอร์ไพรส์เลย เจ้าของกิจการธุรกิจอะไรแบบนี้เลยนะคะ สวยงาม Two of Wands โห อนาคตแห่งความ สำเร็จเกิดขึ้นที่คุณ คุณเป็นนักล่าฝัน คุณกำลังได้ตำแหน่งงานหน้าที่การงานอนาคตที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นล่าความฝันของคุณให้ได้ท้าทายความรู้สึกของคุณให้ได้ท้าทายกิจการกิจกรรมใหม่ๆของคุณให้ได้ นั่นคือโลกใบใหม่ของคุณที่คุณจะได้คว้าสิ่งนั้นไว้ Two of Wands คือความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเลย อยู่ไม่ไกลชาวราศีชาวราศีธนูอยู่ไม่ไกลเพราะว่าคุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร สิบเอ็ด สิบเอ็ด พลังงานแรงดึงดูดของจักรวาลดวงดาวของ The Star นะคะเพราะว่าคุณ เป็น healer คุณเป็นผู้นำคุณเกิดมาเพื่อ สร้างเพื่อ เหมือนกับว่าคุณเป็นผู้นำ คุณเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จคุณเกิดมาเพื่อทำอะไรบางอย่างเพื่อฟื้นฟูอะไรบางอย่าง ใน ในอดีตที่ผ่านมา Four of Cups ภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้ถึงแม้ว่า อะไรบางอย่างมันอาจจะยังไม่ทำให้เราได้ประสบความสำเร็จซะทีเดียวแต่ คุณกำลังตามหาสิ่งที่ใช่ของคุณ ความรักจะมีใครคนไกลเข้ามาหาคุณเป็นคนที่ใช่สิ่งที่ใช่อะไรที่เป็นสิ่งลบๆ Six of Pentacles สิ่งลบๆสิ่งก่อกวนใจความเหนื่อยใจความล้าความท้อดึงสติดึงความคิดความรู้สึกเรากลับมานะ และปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ King of Pentacles เพราะว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จ มากกว่าในสิ่งที่คุณเป็นตอนนี้สายสัญญาณของความมั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สัญญาณของ Earth Sign เพราะว่าคุณกำลังอุดมสมบูรณ์มีความสุขให้กับตัวคุณเองรู้ไหมว่าคุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆจากใครที่อยู่ไกลจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณกำลังมีทางออกหนทางที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีธนูสวยงามมากๆเลย Queen of Swords ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมาในความรู้สึกของตัวคุณเองนะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดไว้ความสำเร็จอยู่ไม่ไกล ใกล้แล้วนะคะเพราะนี่คือ Ace of Swords แล้วก็ Ten of Pentacles ความร่ำรวยความสำเร็จการงานการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณและนี่คือความสำเร็จ Ace of Wands การตัดสินใจกระทันหันทันด่วนกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณข่าวดีกระทันหันชัยชนะความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยเรื่องของการเงิน Three of Pentacles เรียกได้ว่าชีวิตของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วได้รับทรัพย์ได้รับเงินก้อนใหญ่อสังหาบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นมีบ้านมีรถมีทรัพย์สิน Three of Pentacles คือการทำเป็นทีมทีมเวิร์กไปสู่ Dream Team ของการงานของคุณหรือว่าธุรกิจของคุณและเรียกได้ว่าสิ่งที่คุณรอนั้นคือความสำเร็จที่เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่มากๆของทรัพย์สินอสังหาที่กำลังจะเกิดขึ้นสวยงามมากๆชาวราศีธนู ชัยชนะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณขอคำตอบ Meditation brings answer Get more information Listen to your intuition ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณ สิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจเพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณต้องตัดสินใจอะไรที่คุณรู้สึกว่าจะ say yes say no จะรับจะทำอย่างไรดีต้องลุยต้องลองแล้วคุณจะได้รู้ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นฟังเสียงหัวใจของคุณเองเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ